สวัสดีค่ะ
แนะนำมือมาอย่างเนาะ
นี่เราจะมาแนะนำวงโยโรงเรียนหนองเหล็กศึกษานะคะ พี่น้องค่ะ
อ๋อ
ตามมาเลยค่ะ อันนี้เรียกว่า อะไรไม่รู้ ทำเป็ดค่ะ ลาบเป็ดเอาไปลาบได้นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
ก็เป็ดเหมือนกัน เดียวกัน
อันนี้ก็ทำเป็ดค่ะ มีแต่รุ่นจิ๋วค่ะอันนี้โรงเรียนประถมค่ะ ขอตัวโรงเรียนประถมมาค่ะป.5 ป.6 ค่ะ อันนี้เป็นทำเป็ดนะคะใบจิ๋วค่ะ ค่ะ อันนี้แซกโซโฟนค่ะ อันนี้แซกใหญ่ค่ะ
หมายถึงแซกไงเนาะ
เออแซกไง
คนบอกแซกใหญ่
อันนี้กองตึงค่ะ
กองใหญ่ไหมกองใหญ่ป่ะนี่
กองใหญ่ค่ะ อันนี้กองตึงค่ะ อันนี้กองตึงน้อยค่ะ เอาสแน่อยู่ใส่สแน่เต็กเต็กอันนี้สแน่นะคะเอาไม่มีฉาบเหรอคะ ฉาบเหรอฉาบ
ฉาบนั่งอยู่ข้างเสนียครับ
อันได้ฉาบไหม
โอ้ยอันนี้ฉาบใหญ่นะคะใหญ่แค่ไหนดูเอานะคะใหญ่อยู่ครับนี่นะคะนี่คือวงโยธวาทิตโรงเรียนหนองเหล็กศึกษาค่ะ